Green Report วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการบุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนค่ะไปติดตามกับพี่บอยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ตามเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับไปตรวจสอบนายทุนที่สั่งให้ลูกน้องปรับพื้นที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติครับที่จังหวัดระยองเพื่อเตรียมปลูกทุเรียนครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นที่ดินคทช.ที่ยังไม่มีการอนุญาตติดตามปัญหานี้กันครับ ชุดปฏิบัติการสปป.4 กอรมนชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้และปปช.เข้าตรวจสอบนายทุนสั่งลูกน้องนำรถแบ็คโฮเข้าบุกรุกแผ้วถางในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านนาและป่าทุ่งควายกินตำบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง จากสภาพพื้นที่พบร่องรอยการปรับพื้นที่ขุดสระขุดร่องน้ำและพบการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อเตรียมปลูกทุเรียน
จริงๆถ้าถือแล้วเนี่ยเป็นคดีรายใหญ่นะครับเป็นแปลงใหญ่เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวของ ผู้กระทำผิดเองเนี่ยแจ้งครอบครองไว้100 กว่าไร่นะประมาณ130 ไร่เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาปรับพื้นที่ไปแล้วเนี่ยเพื่อจะเตรียมปลูกทุเรียนเนี่ย50 กว่าไร่ซึ่งจริงๆก็ถือเข้าข่ายเป็นการทำผิดคดีรายใหญ่ละ
พื้นที่ดังกล่าวอยู่ระหว่างการจัดที่ดินทำกินตามนโยบายคทช.ซึ่งยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยจึงถือว่าผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่สถานีตำรวจภูธรเขาชะเมาพร้อมเสนอตัดสิทธิ์ออกจากโครงการคทช.และจากการตรวจสอบพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการจัดที่ดินทำกินแต่มีการเข้าใช้ประโยชน์ผิดระเบียบเงื่อนไขพบในหลายพื้นที่โซนภาคตะวันออกระยองจันทบุรีและตราดรวมถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาพังงาที่มีการแผ้วถางนำไปปลูกทุเรียนสุพรรณบุรีเลยเขาค้อม่อนแจ่มม่อนเงาะที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือทำเป็นรีสอร์ทรวมๆแล้วตรวจยึดได้กว่า 1,000 ไร่
เนี่ยทำประโยชน์อยู่เดิมนะไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้สวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะที่ได้รับการสำรวจถือครองไว้ท่านทำประโยชน์ท่านทำกินไปเลยนะฮะปกติเราไม่ดำเนินคดีอยู่แล้วแต่ว่านะฮะเหมือนที่บอกไปเนี่ยอย่าเพิ่ง รีบไปตัดต้นไม้ออกนะฮะอย่าปรับพื้นที่อย่าก่อสร้างอย่าขุดดินออกไปนอกพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นการทำผิดกฎหมายเนี่ยต้องชะลอไว้ก่อน ไม้ที่เราปลูกขึ้นก็เหมือนกันที่เป็นชนิดไม้ห่วงห้ามเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปนะฮะ กฎหมายพยายามจะเปิดช่องให้อยู่นะไม่ใช่ไม่เปิดนะครับพยายามจะเปิดให้ช่องให้อยู่แต่ว่ามันยังเดินไม่สุดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านใจเย็นๆรอก่อน
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้ ย้ำกันนะครับว่าที่ดินคทช.นะครับห้ามซื้อขายเปลี่ยนมือและขยายพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ